สวัสดีครับ สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้พี่ธงกับน้องปุ๋มนะครับได้มาเยี่ยมชมนะครับ เพื่อนๆเครือข่าย Young Smart Farmer ของขอนแก่นนะครับ ปี 63 ที่อำเภอกระนวนนะครับ ก็ฟาร์มนี้มีชื่อว่าฮักเห็ดฟาร์มครับ ก็เป็นฟาร์มที่ ปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์นะครับ มีโรงเรือนปลูกผักอยู่ 2 โรงเรือน ครับ เราเข้าไปเยี่ยมชมกันเลยครับ เรามาดู
เนี่ยพวกสลัดเนี่ยเบี้ยเหลืองๆเนี่ยโดนแดดจัด
มีต้นผักกำลังเพาะกล้าอยู่
เรียกเบี้ย มันยกยังไงวะ
ฮักเห็ดฟาร์มครับ ตอนนี้มีกล้า ผักกล้าผักเพาะต้นกล้าไว้ หลายถาดเลยครับ
นี่บีทรูท
ครับ เดี๋ยวน้องปุ๋มจะนำเสนอครับ มีผักอะไรบ้าง
เนื่องจากช่วงนี้สลัดถ้าออกเยอะอ่ะ
อันนี้ผักอะไรเอ่ย
อันนี้บีทรูทจ้ะ
บีทรูท
ค่ะ
ต้นสีแดงๆใบเขียว
อันนี้อะไรนะ
กวางตุ้งฮ่องเต้
กวางตุ้งฮ่องเต้
ๆ ถัดมานี่ก็กวางตุ้งฮ่องเต้
อืม
ถาดหนึ่งก็ประมาณ100กว่าๆป่ะ 105
105ค่ะ
105
105 105ต้นต่อถาด
ตัวนี้ butternut
บัตเตอร์นัท
ฟักทอง
อ๋อ ขายฟักทอง
ตระกูลเดียว นี่ อันนี้แรดิส
แรดิชหัวแดงๆ
นี่ก็โพดหวาน นี่ต้องให้น้ำหน่อย เพราะว่ามัน อากาศร้อนแล้ว ลมแรงมันแห้ง
ระยะต้นกล้าก็ต้องให้ อะไรนะพีทมอส
น้ำบ่อยหน่อย
ต้องมีความชุ่มชื้น
นี่ผักกาดเก็บเมล็ดพันธุ์ผักกาดแก้วเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะเนี่ย
ผักกาดแก้ว
ผักกาดแก้วเก็บเมล็ดพันธุ์
อันนี้เก็บไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ ก็เลยปล่อยให้มันแก่
อ๋อ ไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ทำขยายพันธุ์ต่อ
ใช่แล้ว
ไว้ปลูกต่อ ฝั่งด้านนี้เป็นต้นเก๊กฮวยเหรอ
เก๊กฮวย ทั้งสีขาวและสีเหลือง แล้วต้นใหญ่นี้ล่ะ
ต้นใหญ่เสาวรสจ้ะ
Patty อ๋อเสาวรส
ต้นเก๊กฮวย
เสาวรสบ้านเราจะได้กินแล้ว มีอยู่4ลูก
แล้วก็ตรงโน้นก็จะเป็นเสาวรส
ต้นละ70อ่ะเจ๊
อื
แพงไหมอ่ะ
เก๊
ม่วง
กฮวยนี่อายุ
ม่วงหวาน
ม่วง
ต้นเท่าไหร่แล้วเนี่ย กี่สัปดาห์กี่วันละ
อันนี้เพิ่งลงเมื่อคืนค่ะ
เพาะเมล็ดมากี่วันแล้วครับ
อายุ
อันนี้เป็นเสียบยอดค่ะ
เสียบยอด
เสียบยอด อ๋อ ก็เสียบยอด อ๋อ
หอมยากปลูกไว้เมื่อคืนเข้ามา
เสาวรสก็เสียบยอด
ค่ะ
ได้เลย
ครับที่นี่จะ
อุ้ยไม่รู้
ปลูกผักแบบอินทรีย์ครับก็จะมีการ
เอา
ปรุงดินเองนะครับ
ปรุงดินเอง เพราะเจ้าของฟาร์มเขาจบเกษตรโดยตรง
ยังไม่รู้จักเจ้าของฟาร์มเลย
เจ้าของฟาร์มสวยที่สุดเนี่ยในฟาร์มเลย
สวยที่สุดในฟาร์มเลยนะคะเพราะว่ามีคนเดียว
ในฟาร์มนี่สวยที่สุด
ครับน้อง Patty ครับเจ้าของฟาร์ม
เปิดหน้าก่อนสวัสดีค่ะ
อันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฮักเห็ดฟาร์ม
อันนี้เป็นเก๊กฮวยค่ะ
จะได้ไปเห็นเห็ดด้วยไหมเนี่ย
เห็ดก็มีอยู่บ้านแต่ยังไม่ออกดอกนะคะยังไม่ได้เปิด
เห็ดอยู่บ้านยังไม่ออกหรอ
อันนี้เสาวรสครับ
เห็นบอกเมื่อวานเรียง
ใช่
นี่แตกแล้วโอเคไหมเนี่ย
เสียบยอดเหมือนกันใช่ไหมครับ
เสียบยอดค่ะ
เสียบยอด นี่แตกแล้ว แตกยอดแล้วสีม่วง
คือเราเอาพันธุ์มาเสี
สีม่วง
ยบยอดกับที่เพาะเมล็ดไว้ ใช่ไหมเราเอา อะไรยอดต้นพันธุ์มาเสียบกับ ต้นกล้าที่เราเพาะเมล็ดไว้
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
การเสียบยอด
กำลังเหี่ยวเลยจ้า
เสียบยอดเองเลยไหมเนี่ย
เสียบไอ้เขาทำให้มาแล้วอ่ะพี่พงษ์
อืม อืม เป็นสวรสสีม่วง
เป็นสีม่วง
หวานอมเปรี้ยวนิดนึง
หวานฉ่ำ
เสาวรสสีม่วง
เขาบอกว่าหอมที่สุด
อืม
เอามาทำน้ำแล้วอร่อยที่สุด
อืม อ่า
พันธุ์สีม่วง
มีเก๊กฮวย
อันนี้เป็นดินที่ปรุงไว้เตรียมที่จะปลูก ข้าวโพดเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับเป็นถุงกระสอบ
แต่เดี๋ยวจะต้องย้ายออกไปข้างนอก
ปลูกข้าวโพดหวาน ข้าวโพดจะมี
โอ้ยลมดีจังเลย
เพาะเมล็ดไว้ตรงนี้นะครับ เราจะเตรียมลงถุงปลูก
อร่อยมากคือแบบ เป็นแข็ง
ดี โอ้โหเอาลงแค่
การปลูกผักของที่นี่ก็จะเป็น ใช้วิธีปลูกแบบยกแคร่ครับ ก็จะสะดวกในการทำงานนะครับเราจะไม่เมื่อยปวดหลังนะครับ ก็
เราพังไงเออใช้ไม่ได้สักอย่าง กำลัง
เป็นไอเดียที่ดีครับแล้วก็มีการปรุงดินเองครับ ผักยกแคร่
มันไม่อยู่เลย
ใช้แคร่เป็น โครงเหล็ก
แห้งกับลมมันไม่ได้แดดเมื่อคืน
เชื่อมยกระดับขึ้นมา
มันล่มแล้วนี่มันไม่ร้อนใช่
ความสูงก็ประมาณนี้ก็
ไม่ร้อน
ประมาณ 90เซนครับก็อยู่ในระดับที่ เราสามารถยืนทำงานได้ สะดวก ระบบน้ำก็จะเป็น
ต้องออกอ่ะ
มินิสปริงเกอร์
ขนาดเช้า
แต่ยังไม่ได้เพาะเลยมะเขือเทศเพราะว่าจะกะว่าลงก็ลงเสร็จแล้ว
ก็มีท่อ PE แล้วก็ สายไมโคร PE
ของฟาร์มผลิตภัณฑ์
เป็นมินิสปริงเกอร์
ไม่ใช่หร ลงไม่ทันเนาะมันเบี้ยมันแก่
ครับอันนี้ก็ น้อง Patty เขาก็ได้เตรียม ดินปรุงดิน
ตัวเองอะทำไม่ทันไม่เคย
รอที่จะปลูก ย้ายต้นกล้าจาก ถาดเพาะมาลงแปลงปลูกที่ยกแคร่ตรงนี้นะครับ
ไอ้ดาวกระจาย ฝรั่งเศส
เสียดายมาตอนที่เขาเก็บ ผักไปแล้วก็เลย ไม่ได้เห็นผักสวยๆ <laughs> ได้เห็นแต่ต้นกล้าครับ
นี้ก็เริ่มวางแผนลงผักไว้กินหน้า
มองสูงขึ้นมาก็จะมีเป็น หัวพ่นหมอกเพื่อ น่าจะเรื่องเกี่ยวกับ ความชื้นในโรงเรือน เรื่องอุณหภูมิอากาศในโรงเรือนนะครับ
จริงๆนะถ้าทำระบบน้ำเสร็จนี่แบบ
ก็มี
มาถ่ายที่ออกสมาร์ทฟาร์มนะ
หัวพ่นหมอกไว้ สำหรับพ่นละอองน้ำให้กับ
บอกแล้วบอกแอลเนี่ยที่
ต้นผักของเราด้วย
น้องอ่ะน้องตรงอ่ะมีฟาร์มไหนบ้าง
ยังเงียบอยู่เลยสัญจรนี่คง
สงสัย
ภายในโรงเรือนอากาศจะร้อนนะครับ
ยุ่งทุกคน
เพราะว่ามุ้งตาเบอร์40เนี่ยถ้า ของโรงเรือนพี่ธงก็ ตาเบอร์40เหมือนกันก็ภายในโรงเรือนจะร้อน ทีนี้ผัก บางอย่างก็อยู่ในโรงเรือน อาจจะทนความร้อนไม่ได้ก็จะมีอาการเหี่ยว ครับ
พ่อเลี้ยงลูกให้
ก็เลยต้องมีระบบพ่นหมอก
อะไรอะ
ไอน้ำเพื่อรักษาอุณหภูมิ
เห็นว่าไม่ได้งานสอบ
ไม่ให้ร้อนเกินไปครับ
ชอบน้ำนี่ลงเกิด
แต่ถ้าลงกับใบเตยกลิ่นใบเตยจะหายป่าวะ
ต้นดอกเก๊กฮวย
ใบเตยพี่กำลัง
ยังพี่โห
ครับเอาเลยครับ ดินที่ใช้นำมาปรุงดินก็เป็นดิน ภายในพื้นที่นะครับไม่ได้เอาดินจากที่อื่น
มีสูตรค่ะ
ครับมีสูตรปรุงดินอยู่ครับ
ดินหนึ่งส่วนนะคะหน้าดิน แล้วก็ ขี้วัว สามส่วน
ดิน1ส่วนขี้วัว3ส่วน
แกบดิบสามส่วน แล้วก็
แกบดิบ 3ส่วน
แกบดำสามส่วนค่ะ
แกบดำ3ส่วน
สามหรือหนึ่ง
หมัก เอ้ยหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน
ขอโทษค่ะแล้วก็กองไว้
แกบดำเท่าไหร่นะหนึ่งส่วน
หนึ่งส่วน สมมุติว่าอย่างเงี้ยเราผสมเสร็จแล้วขึ้นโต๊ะเรารดน้ำทุกวันประมาณเดือนหนึ่งให้แกบกับืขี้วัวม
อ่า อ ม ยุ่ยไป
มันหมดเขาเรียกว่าอะไรอะ
เดือนหนึ่ง
ทำปฏิกิริยาก่อน
เออ
ครับ แล้วเราใช้พวกไอจุลินทรีย์อะไรมาช่วยย่อยด้วยหรือเปล่า
บางคนเขาก็ใช้ค่ะแต่ถ้ามาลดมากมันจะเร่งเร็วขึ้นแต่อย่างเนี้ยหนูก็ทิ้งไว้เกือบ2
มันก็จะช่วยเร่งได้เร็วขึ้น
เดือน
อื
ที่ใช้
ม
เหมือนถ้าของพี่ก็จะมีพอดอหนึ่งมาช่วย
ที่กองข้างนอกค่ะทำก่อนฝนตก ประมาณ4 เดือน กองไว้ก็ลืมเพราะหญ้าขึ้น อันนั้นเดือนนั้นก็สวยดินสวย ได้ขี้วัวเยอะ โต๊ะหนึ่งนี่ประมาณ
แล้ว มันจะมีหญ้า
หมักออกมาเสร็จประมาณ 20กระสอบ
มันจะมีหญ้าขึ้นไหมอะเวลาเราปลูกให้รดน้ำให้ความชื้นไปแล้ว
เม็ดหญ้ามันมีผสมบ้าง
มีแค่ รอบแรกๆค่ะพอเราถอนออกหมดแล้วก็ไม่มีแล้ว
อ๋อครับ
มีอย่างมากก็3-4
อืม
ต้นต่อหนึ่งโต๊ะไม่ต้องเสียเวลาถอนหญ้า
ครับ
มันง่าย ยืนทำงานก็ง่าย
ดินดีอืม
โต๊ะหนึ่ง2,000 กว่าบาท
ไม่ปวดหลังปวดเอว
ใช่ มันจะเหนื่อยตอนขนขึ้น
ตอนเริ่มแรก
<laughs> แต่ทีเนี้ยเราเติมดินอ่ะ ก็นานๆทีเราจะเติม อย่างเงี้ยปลูกมา3-4รอบแล้วก็ยังไม่ได้เติม
เออสบาย
ก็ยังสบายอยู่ เพราะว่าเวลาเราถอนออกอ่ะ
อ๋อ มันจะติ
ดินมันก็ติดออกไปด้วยแต่ส่วนมากหนูก็จะตัด
ดต้นผักเราไปด้วย
ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าดินมันทำยาก
ติดไม่เยอะเติมไม่เยอะ
ดินมันทำยาก
ใช้ได้นาน
ถ้าดินมันจืด เราก็เติมจุลินทรีย์หมายถึงว่าน้ำหมักสูตรต่างๆ อะไรพวกเนี้ยที่มาบำรุงแร่เพิ่มแร่ธาตุเข้าไป
เพิ่มไปบำรุง อืม
แต่ว่ามวลดินมันก็จะอยู่แบบนี้
ดีดี อืม
มันก็ยุบลงไปเยอะค่ะ
ต้องเช็คพวกค่าความเป็นกรดด่างด้วยไหมครับ
เช็คค่ะ
ค่า pH
ประมาณ7.5
มีเครื่องเช็ค
มีค่ะ
ครับ
แต่ว่า <laughs> ไม่อยู่ <laughs> อยู่บนที่บ้านอยู่บนรถ ก็จะเช็คเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเรากลัวดินมันเค็ม
อ๋อเช็คอืม อืมเพราะว่าใช้ขี้วัวเนาะ
แต่ถ้าหมักได้ที่แล้วจะไม่ค่อย
หมักแล้วก็สบายแล้ว
ถ้าเราใส่ขี้ไก่เนี่ยมันจะเค็ม
ใช่เค็มกว่าขี้วัว
ขี้ไก่มีแต่แบบว่าใส่นิดเดียว
นี่
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ดินแบบ
แล้วก็จริงๆสูตรอ่ะ
ไม่เป็นก้อนแล้วก็
มันต้องใส่ขี้หม้อกรองอ้อย
ดินก็ ร่วนซุย
ร่วนซุยดี
ก็
เนี่ย
รากพืชสามารถจะชอนไชได้ง่าย
ได้ง่ายอืม
พืชหัวเขาก็ชอบ พวกหัวเรดิสหัวอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็จะ
ใช่ใช่สบายเลยใช่
มันหากินง่าย
หากินเก่งหากินง่าย
แล้วก็ตาก
เดี๋ยวผมจะให้ดู รูปแบบของโต๊ะที่ใช้ปลูกผักนะครับ ก็เมื่อกี้ได้สอบถามข้อมูลมาก็จะมีขนาดความกว้าง ของโต๊ะอยู่ที่1.20 เมตรครับ แล้วก็ความยาวนะครับ ความยาวจะ 6 เมตร ก็ตาม
เออแล้วจะ
ความยาวของเหล็กเส้น เหล็กท่อแป๊บที่นำมาทำเป็น โต๊ะอันนี้นะครับ ก็จะยาว 6 เมตร
แล้วโรงเรือนเหมือนกัน
ความสูง 90 เซน
เราก็ทำเอง เอาท่อบ้าง
แล้วก็
PVC เอาปู
ตรงดินปลูกนี้นะครับ ก่อนเอาดินมาลงปรุงก็จะมีการรองพื้นด้วย ฟางข้าวนะครับ ใช้ฟางข้าวรองก่อน แล้วก็เอาดิน ที่ปรุงแล้วก็มาลงในโต๊ะ
เป็นของที่ว่าเหมือนโครงการเกษตร ตอนที่พายุมาของเรา มันหมิ่นเฉยหรอกคือเขาล็อกที่มันอยู่ แต่ของเขาหนึ่งไปทั้งหลังติดโครงไผ่
ระบบน้ำภายในฟาร์มจะใช้ เป็นน้ำบาดาลครับ บ่อขนาด 6 นิ้ว แล้วก็มี ใช้ไฟ เป็นโซล่าปั๊มนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์ จ่ายไฟให้กับปั๊มน้ำ submerse ขนาดแรงครึ่งครับ ครับโซลาร์เซลล์ 335 วัตต์ 6 แผ่นด้วยกันครับ ฝาก ด้านนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟบ่อดิน
เดี๋ยวพาไปดูในบ้าน
มี4 บ่อ
ถ่ายคลิปเพลินเลยอันนั้นนะ
เยอะเลย
อันนี้เราเอาขึ้นไปแล้วไง อันนี้มันเศษแบบมันลอดอวนได้
ติดใช่ไหม
ครับเดี๋ยวน้องเขาจะโยนอาหารให้ปลาครับ
นี่ไง
เดี๋ยวเรามาดูปลาคาร์ฟกันครับ
อันนี้ไม่เยอะแล้วนะ
โอ้ ย ละลานตา
โอ้นี่ไงครับ
ถ้าตัวขนาดนี้ขายยังไง
มีตั้งแต่500ขึ้น
โอ้ย
อันนี้ก็ประมาณ
โอ้ยเยอะแยะสวยงาม
ปลาคาร์ฟขึ้นมากินอาหารเต็มเลยครับ
แล้วทำมานั่ง ปล่อยเป็นไซส์ใหญ่
เราโยนอาหารไปก็ปลาขึ้นมาเต็มเลย
ไซส์แบบ
ใช่
ถึงจะพาพี่ธงไปถ่ายในบ้าน
โอ้ยหอมลง
กล้วยหอมจับปลา
โอ้ยหอมจับปลาแล้ว
กล้วยหอมจับปลาเปล่า
บังออนบังออน ส่วนพี่กินข้าวเดี๋ยวยุ่ยมาแม่ ไม่ได้หยุดเลยเนี่ย
รอบๆปากบ่อก็จะมีปลูก พวก
ยืดไหล
ตรงนี้จะปลูกมันเบอรี่ปลูกหม่อนไว้ แล้วก็มีพวกกล้วยครับ
อืม
แล้วก็ตะไคร้ รอบปากบ่อ ทุกบ่อเลยครับ ครับมาดูรูปผักสวยๆกันครับผมได้มาจากส่วนหนึ่ง จากน้อง Patty ครับ แล้วก็ทราบมาว่านะครับที่ฮักเห็ดฟาร์มที่นี่นะครับน้อง Patty ได้ยื่นขอให้ทางกรมวิชาการเกษตรมาตรวจรับรองเพื่อ ออกใบรับรองเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับเป็น ออร์แกนิกนะครับเป็นผักออร์แกนิก ในส่วนของฟาร์มปลูกผักของ ฮักเห็ดฟาร์ม วันนี้ให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนครับ วันหลังมีโอกาสมาเยี่ยมใหม่ก็ จะพาไปดูที่เป็นฟาร์มเพาะเห็ดกันครับ ครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่ธงด้วยนะครับโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ธงด้วยนะครับ แล้วจะทำคลิปดีๆมานำเสนอใหม่ครับ สวัสดีครับ